สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโซคิ้ว กาแฟก้อน กาแฟสำเร็จรูปฟรีซดรายอเมริกาโน่ กาแฟก้อนเจ้าแรกของไทย โซคิ้ว ล็อกความสด รสเข้มเต็มก้อน นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองเล็กทั้งหมด สิบซอง แต่ละซองน้ำหนักสองกรัม ราคาห้าสิบบาท ซื้อจากร้านท็อปเดลี่นะครับ ส่วนประกอบภายในซองก็มีเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผลิตโดยบริษัท King Fish and Dry จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร กาแฟโซคิ้วแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น แบบร้อนก็แสนอร่อย แบบเย็นก็ยิ่งอร่อยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ โซคิ้วหนึ่งซอง สองกรัม น้ำร้อนไปจะจัดเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น โซคิ้วหนึ่งซอง สองกรัม น้ำร้อนไปจะจัดนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร โอ้ กาแฟโซคิ้วหอมสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โซคิ้ว ฟรีซดราย Coffee อเมริกาโน่ กาแฟก้อน ล็อกความสด ครบรสชาติกาแฟ หอมเข้มไม่เกรงใจใคร เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โซคิ้วกาแฟก้อน กาแฟสำเร็จรูปฟรีซดรายอเมริกาโน่ กาแฟก้อนเจ้าแรกของไทย โซคิ้ว ล็อกความสด รสเข้มเต็มก้อน ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ